แบบอย่างได้นักมวยรุ่นพี่ที่เขาซ้อมดีๆเออ
ครับ เออ แล้วก็กระท่อมก็ไม่กินนะไม่กินต้ม
ขยันซ้อม
ใช่ใช่
น้ำกระท่อมบุหรี่ก็ไม่ดูดนะครับ
ใช่
กินแต่เบียร์เหล้าเวลาต่อยเสร็จไอ้ท็อปไอ้วัชรพลนะรู้จักกัน
อย่าดองอย่างเดียว
แล้วก็ยาดองวันละเป๊ก เออมันมันด้วยครับครับขอบคุณครับพงศิริ ยศอะไรครับยศยศจ่าครับ
จ่าจ่าครับจ่า
จ่าแล้วจ่าแล้ว
จ่าครับจ่า ยศได้แค่จ่าวาสนาระบไดจิตดาว
เล็กๆมันติดนะนี่ตอนนี้จ่าแล้ว
เลี้ยงเก้าเก้า ครับตอนนี้จ่าครับ
บอกแล้วถึงถึงเงินจะหมดแต่ยศก็ยังอยู่
อยู่เออ
เอ่ออะไรนะ
ถึงเงินจะหมดแต่ยศก็ยังอยู่
เออตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานตำนานอยู่ได้ตลอดนะ
สวัสดีครับผ มเอฟซี ครับ สวัสดีมวยหูครับผมมวยหูทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์นะครับคนไหนนะครับต้องการมวยฟังหูหรือว่ามวยพักยกเข้าไปในทวีศักดิ์เล็กนะภาษาไทยมวยหูทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์นะครับผมก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันนะครับก็ทำมวยพักยกอยู่แล้วก็เปิดมวยหูอยู่นะครับสนใจก็ทักไปเลยนะครับภาษาไทยนะครับคนก็ทักผมมาเยอะอยู่เรื่องอยากฟังมวยหู
อ่า
ก็ทักไปเลยนะครับที่ทวีศักดิ์เล็กนะครับผมสอทวีศักดิ์นะครับตอนนี้ก็ลูกค้าน่าจะเป็น น่าจะเป็นพันหูแล้วมั้งนะครับแล้วก็เคยเปิดเครดิตให้ผมอยู่นะครับผมก็เสียให้เพื่อน <laughs> เฮ้ยเชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยได้เลย พี่เสียประมาณแสนกว่าบาทแต่ผมบอกคำเดียวว่าการเงินเขาชัวร์มากนะครับแป๊บเดียวโอนเลยนะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อ
แป๊บเดียวโอนแป๊บเดียวโอน ครับ วัชรพลต่อยกับใครครับต่อยกับ
ไปไหนวะ
นำพลเล็กอบต
ไม่ ไม่ใช่ต่อยกับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับต่อยกับใครที่ได้แชมป์ล่าสุดนะ
ไม่ใช่เปลี่ยนคู่แล้วครับ
เอา
ต่อยกับไอ้พงศิริครับพงศิริตัวที่ชนะล่าสุดอะ
เอาแก้มือกันไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันจะเอาอะไรมาสู้ไอ้ท็อปเปิดถ้วยแทงวัชรพลตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเลย
เอาแค่เอาขอเพิ่ง
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอย่าพี่ให้ทีเด็ดไม่ได้
ต้องต้อง
เอา
อย่าไปให้
ให้ต้องให้ศิวกรให้อ่ะ
ไม่ไม่สิบก่อนเอาเปลี่ยนเมื่อคืนนี้เหรอ
ไม่ไม่รู้เมื่อคืนหรือตอนเช้านี่
เมื่อเช้า
เอา แล้วมันจะเอาอะไรมาสู้ไอ้ท็อป
เมื่อเมื่อตอนเย็นนั้นยังสักเล็กอยู่อีกเลย
เออตอนแรกว่ารักทุกคนครับขอบคุณครับคุณฟ้าลั่น คนเดิมครับผมนี่ครับมวยหูทวีศักดิ์เล็กนะครับผมนี่รายเดือน
เดือนเดือนละหนึ่งพันถือว่าสุดคุ้มนะครับ
คุ้มคุ้มครับ
ถ้าฟังทุกวัน
เดือนเดือนละหนึ่งพันถือว่าคุ้มนะครับนี่
ใช่คุ้มคุ้มมากคุ้มมาก
ก็ทักไปเลยนะครับนะมวยหูทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์นะครับผมก็เปิดมวยพักยกอยู่นะครับผมนะ
รายเดือน
โปรโมทดีแท้ คือโปรโมทดีแท้ ยังในเส้นมวยพักยก <laughs> เขาแมนบอเจ้า
ไอ้ด้าเปิดยัง
ยังยังครับผมนะไม่ได้เซ็นแต่ก็พักพวกกันนะครับนะก็พักพวกก็เคยเข้าไปเล่นแต่การเงินเขาก็ชวงจริงนะครับ
ไอ้ด้าเปิดอะไรเออ
มวยพักยกของเขา วันฉลองต่อยวันไหนครับวันที่สิบสองกับฝรั่งครับวันที่สิบสองนะครับ
ด้าเปิดยังครับผมคนไปเที่ยวนะ
เออ
ก็ตอนแรกจะต่อยคู่เอก
เป็นไอ้ด้านั่นน่ะ
นะครับ
เออ
ลุงทวินบอกว่า
ไอ้ด้า
ลุงทวินว่าถ้าคู่เอกมันห้ายกแต่ถ้าคู่รองสามยกแต่ค่าตัวเท่ากัน
เจ็บไม่ต้องไปไหนเลย
ผม อาศิวกรพี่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 ก็เลยเล่นพี่ก็เลยเอาสามยกดีกว่าเนาะไฟ
ไอ้ด้า
สามยกดีกว่า
นี้ เออถ้าห้ายกค่าตัวเท่ากันแต่ห้ายกต่อยคู่เอก
ใช่ต่อยสามยกดีกว่า
ก็เลยเอาแม่งสามยกดีกว่าค่อย
ใช่เดี๋ยวสามยกห้ายกผมเบื่อหมดแรงอีกเดียว
ค่อยออกแม่งเต็มที่เลย เออศิวกรอ้วนจังครับอืม
รายยาง
ตรงข้ามไม่ได้ชั่งน้ำหนักพงศิริอ๋อครับ
ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่
นักมวยชื่อพงศิริจะเป็นมวยโง่ๆครับผมทุกคนนะครับยิ่งถ้ายิ่งถ้า
อ๋อไม่ไม่ช่างหนักอะไรเชียว
ไม่จ้างไม่จ้าง
ชิบหายไม่ช่างแล้วเราทำเราทำเหี้ยมันใหญ่
ยิ่ง ยิ่งยิ่ง
เอามันเอามันเพิ่งรู้ตัววันนี้
นะ
เออเผื่อเผื่อมันมัน
โอ้ยเหี้ยแล้วมันใหญ่ชิบหาย
เผื่อเผื่อมันอ้าวคนเราอ่ะไม่มีรายการมันชักเบ้าอยู่แล้วอ่ะ
เออ
จริงๆใช่ไหมล่ะ
พี่จัก
ใช่
ชักอยู่แล้วเอาวันอย่างน้อยวันอาทิตย์กูไม่ได้ซ้อมกูก็ชักเบ้าแม่งละสองดอก
จากจากคนทำงานอ่ะ
ใช่ป่ะ จริงคนเราซ้อมมานี่ชักเบ้าละอ่า
เผื่อๆถ้าถ้าไม่ชักว่าวก็ไปเอาเมียนะไปเอาหญิงอีกนะ
อืม อืมไปเอาหน่อยเหมือนไอ้ศิวกรในที่พูดมาตรงเป๊ะเลย
โอ้ยาพี่ยาเลยยาเลยไม่มี
นี่ดีอย่างหนึ่งนะเป็นคนสวัสดีครับนะครับผมเจ้าอินทรีกลับมาภาคใต้ ภาคนี้เออสุดยอด ครับผมครับนี่สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับเป็นนักมวยที่รู้หน้าที่การฟิตซ้อมนะครับเป็นนักมวยที่มีวินาทีทองนะครับแล้วเป็นนักมวยที่เตะไม่สูงเตะเตะแรงเตะหนักดีตีนซ้ายดีครับดูแต่ตอนมันชนะตอนแพ้ค่อยว่ากันอีกนะครับ ฝากหน่อยนะครับก็ฝากมวยพักยกเพื่อนฝูงผมหน่อยนะครับผมทวีศักดิ์เล็กสอทวีศักดิ์เล็กนะครับผมนะ ก็เป็นนักมวยที่
เออตรงตรงอย่างเงี้ยเนาะอยู่ที่อะไร
คนไหนอยากฟังหูมวยหนึ่งเดือนแค่พันเดียวเองนะครับแล้วก็
อย่างเดียว ขึ้นหลังต้นขึ้นหลังต้นมาไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่
มวยพักยกก็ทำอยู่นะครับแล้วก็การเงินถือว่าคล่องมากนะครับถือว่า
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใหญ่เลย
เออ
คือมันโอ้มาจากต่างด้วนนะ
แจ๋วเลย เอ่อขอขอพันหนึ่งร้อยครับผมทักมาเลยทักแชทมาเลย
แต่มันเป็นด่าง เป็นด่างไม่เล่นเลยหกลีนเลย
ทักแชทมานะครับเพราะเดิมพันตอนนี้ข้างละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วเออหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแล้วครับ
แปดลีนเลยนี่ตาละสิ
เออเลย
เอ่อศิวกรชก เอ่อตอนไหนวันไหน
ผมต่อยวันที่หนึ่งครับที่บุรีรัมย์กับตะเภาแก้วครับ
ทวีศักดิ์เล็กตาม ตะเภาแก้วตะเภาแก้วอย่าเล่นตรงข้ามนะเพื่อนนะรอจีดหน่อย <laughs> ทวีศักดิ์เล็กนี่ก็เปิดเปิดให้ผมนะเปิดเครดิตให้ผม
ธรรมศาสตร์ รังสิต
ผมก็เป็นคนใจร้อนเองนะครับหมดไปเป็นแสนแล้วนะครับนะ
นี่มาจากมารังสิตนี่วัดมาเลย
ฮะ
มันๆนะครับขอบคุณครับ
วัดมา
เออนี่ไง
แต่การเงินรวดเร็ว
นี่ไง
นี่ฮันโน
แล้วก็ฝากหน่อยนะครับออโต้จุดอาวันที่ผมปักหมุดไว้เลยการ
โอ้ยเลย เยอะ
ตอนนี้ลงโรงพยาบาลเนี่ย
เงินมั่นคงอีกนะครับ ตอนนี้ก็มีมวยพักยกกันนะครับนะที่ออโต้อาวันนะครับตอนนี้มีมวยพักยกนะ
มีมีมีครับมีมีครบทุกอย่างเลย
เออมีแล้วมีแล้ว มีครบทุกอย่างนะมวยพักยกนะครับนะอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้มาทำงานแล้วกันนะ
ครับ
นะ
โอเคโอเคได้
ไอ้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 
ถ้าถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสครับ
ไอ้ไอ้นี่เป็นนักมวย
งานจริงกัน
ครับผมถ้ามีโอกาส
อ่าสามยก ตัด
อยากจะทำงานด้วยครับ
อ่าอัดฉีดหน่อยนะจ๊ะ
เออ ครับผม
มาสั้นนี่แม่อันทวีศักดิ์เล็กบอกว่าจะอัดฉีดมัน
อาชีพศิวกร
อัดฉีดศิวกร
ขอบคุณครับมาเลยครับ
อืม
อยากได้ครับ ซ้อมซ้อมดีซ้อมดี
นะครับ ซ้อมดีนะครับตั้งใจซ้อมอยู่มาวันนี้นะเพราะว่าแพ้มาสามครั้งแล้ว สามหรือสองวะ
ไก่
เองนะ
แพ้ครั้งเดียวอ่ะ
ผมไปครั้งเดียวพี่
อ๋อแพ้ครั้งเดียวนะครับนะ
โอ้ใจผมเพหลายครั้งจัง
<laughs> เคยเป็นมวยเงินแสนแล้วครับแต่พูดถึงนักมวยอย่างนี้ผมไม่จ่ายถึงสามหมื่นนะครับเนี่ย
พูดผมเสียหายหมด พูดผมเสียหายหมดเลย
นี่จะมาอยุธยาแล้วครับเนี่ย เจ้าอินทรี โดน ตตัวอะไรวะ
ดูเลยเลย
ตัวอะไรอะไรวะ
ดีเออเจ้าอินซีตีเก่านอกคุณศึกน้อยอ๋อ
อ๋อโอ้ยรอชมอยู่ครับขอบคุณครับ เอฟ ซี เจ้าอินซีโอ้เจ้าอินซี เอฟ ซี เยอะจังวะ
ครับ
มือนี่ไก่ไอ้หลวง ชนเด้อเอา ไก่ไอ้ตีห้อมบ่ ที่ตัวเอาไปนะบ่ ไปไหน ไปไหนกันอ่ะ ไอ้ทวีศักดิ์เล็กไปตีไก่ครับไก่วันฉลองตีที่บ้านพ่อตาพงศิริข้างละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ ครับ ก็อยู่แต่แฟนคลับเล่นนะครับผมไม่เล่นนะผมเล่นตรงข้าม <laughs> ยุ
เรื่องข้ามเหรอ
แฟนคลับโอนตังมาเต็มหมดนะครับตอนนี้นะครับ นะครับเต็มหมดแล้วครับเดิมพันนะครับ
เต็มเต็มเต็มตอนนี้เต็มเลย
แสงมณีไม่มาด้วยบอกครับไม่มาครับแสงมณีถ้าวันอาทิตย์ไม่มีรายการห่างเขาก็จะไปซี่ครับ เขาจะไปหาซี่ที่อื่นอันนี้คือเรื่องจริงนะครับนะ ก้องเกียรติเป็นยังไงครับก้องเกียรติ
โอเคตอบใครวะ
ตอนกับยอดวิทยาเดี๋ยวมันนาเดี๋ยวก็ทำมุ้ยนั่นนี่
แบ่งเดิมพันสามหมื่นสามพันสามครับได้ไหมครับ
ใคร
ยอด
ใคร
เดี๋ยวทักแชทไป
วิทยา
วันนี้วันวันนี้ใครมาเรียน
เนี่ยเขา เดิมพันได้ไหม
ไม่มีใครมาเทศมัน
แบ่งได้ไหม
อยากได้ไหม
รู้กันแล้ว
พ่อตายังให้แบ่งไหม
รายการรายการมันรู้กันอยู่เลย
ได้ครับเดี๋ยวทักแชทมานะครับเดี๋ยวถ้าได้เล่นไม่ได้เล่นเดี๋ยวผมทักบอกนะครับตอนนี้พี่ยอดเพชรผู้พันม่วงก็โอนไหมผมตั้งหก
เกมกองเกียรติก็ขึ้นมาเลย
แต่ว่ามันรู้ไล่วันเลยนะเดี๋ยวนั้น
พันแล้ว นะครับ ตัวผมจะเล่นสักสองหมื่นนะครับเพราะว่ามันหนึ่งแสนมันเต็มครับ
ของวันนี้มันขึ้นอยู่ไล่วันเลย เดี๋ยวไม่รู้ว่าโอ้ใครมาเทศแล้วเนาะแต่ว่าย่างตั้มมัน
ตะวันฉายเป็นยังไงครับตะวันฉาย
สิบสิบสองวันมันรู้รู้เลยเออรู้เลย
ไฟนี้ก็ถือว่าการฟิตซ้อมเป็นไงจ๊ะสุดยอดเนาะ รู้จักการฟิตซ้อมเนาะไอ้
ใครครับ
ตะวันฉาย
โอ
โอ้ซ้อมดี้มาก
โคตรดีเลย
ตั้งใจซ้อมแล้วเป็นนักมวยที่
ซ้อมดีมากซ้อมดีมาก
เป็นไฟที่เขารอมานานนะ
ใช่ครับ
คำว่าแชมป์วันมันชิปนะครับที่หนึ่ง
ไฟนี้น่าซ้อมดีที่สุดในชีวิตผมครับ
ครับวันฉลองไปไหนครับไปตีไก่ที่อยุธยาครับครับผมสวัสดีจากสปป.ลาวด้วยครับ เอฟ ซี พี่หลองครับ เอฟ ซี ไอจอมหดครับครับ
อ่าสวัสดีจากตัวเราสวัสดี
สวัสด
ตัวลาวพี่ก็
ี
สบายดีไหมสบายดี
พี่ขอไก่สักตัวหน่อยครับไก่ยังไงครับกำลังไปตีวันนี้ผ่านตลอดครับไทยผ่านตลาดไทยแล้วแวะมากิน เหล้าก่อนเด้อห่วยไปแต่บ่ได้กลับแต่วันนี้ ตีสนามไหนครับแต่สนามไหน
ตรงอุทัยอ่ะ
ฮะ พูดกับ
สอจิสอจิลาวันอะไรมั้ง
สอจิรวรรณนะครับผมไอ้นี่มันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะมันกำลังปั่นอยู่นะปั่นอยู่กำลังปั่นอยู่ตอนนี้ วันฉลองมีเมียกี่คนครับคนเดียวครับอืม เลิกต่อยสาม อะไรวะ
เอ้ยมันขับรถอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ป้าตัวคนนะเออบักอันนี้คือเก่าเลยวะ
เออ
ทวีศักดิ์เล็กเอิญ อะไรวะศิวกรไฟนี้เจอใครครับตะเภาแก้ววะ
ตะโพแก้วตะโพแก้ว
ชอบวันฉลองครับตอนกินมาม่าครับตอนเสียมวย <laughs> เอฟ ซี ทั้งรถจ้าขอบคุณครับคุณฝนนะครับผม เออสวยจังเลย เออศิวกรศิวกรพูดถึงนะเอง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 ได้เมียได้เมียห้าหกคนนี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
เออสี่คนครับสี่
สี่คน
สี่คนไม่เกินสี่คนไม่ต่ำกว่าสี่คนได้ใช่ไหม
คน สี่คนน่ะได้
สี่คนสี่คน
แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยยอมอ่ะคนแรกอ่ะไม่ค่อยยอมแต่ว่าเขายอมมาดี
อ่าตอนนี้ อะไร แต่ แต่ตอนนี้มีมีกี่คนละศิวกร
คนเดียวพี่คนเดียวครับ
คนเดียวนะมีแต่ส่วนมากก็
ครับ
ส่วนมากเขาไม่ค่อยยอมอ่ะเหมือนคนไทยเราใช่ไหมเออก็มีเมียน้อยมีเมียอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยยอมอ่ะ
อ่า อ่า อ่าไลฟ์สดได้ไหมตอนตีไก่ไลฟ์ไม่ได้ครับเดี๋ยวเฟซโดนบล็อกครับผมเคยโดนบล็อกหลายครั้งแล้วครับผม
แต่ว่าถ้า
เลิกต่อยสองสาม
อ๋อถ้าถ้าแบบทำแบบแบบเอาวิดีโอทีหลังมาลงได้ไหมพี่
ครับสาม ได้ไหมเนี่ย อะไรนะ
ได้แล้ว
เหมือนเหมือนเอาเอาเอาไฮไฮไฮไลท์มาลงได้ไหม ไฮไลท์ไก่อะแต่ว่าถ้าถ้าไลฟ์สดอะไม่ได้ใช่ไหม
ได้ได้ ไม่ได้หรอก
อ๋อ
แต่ถ้าว่าถ้าถ้าอย่างพวกเองนี่ได้จับไก่หรืออะไรเพราะว่ามันไม่จ้องไงแต่ของพี่มันจ้องละ
ไม่จ้องอะไรผมยังโดนเลย
อันนี้ยังโดน
โดน
โดนเออการพนันโดนหมดนั่นน่ะ
โอ้ยมึงเจ้าเองหยอกหยอก
แค่กูเอารูปเอารูปลงเอาแค่รูปลงยังโดนเลย
อ่ะผม อ่ะอันนี้เราถึงไหนเนี่ย
จะถึงแล้ว
สมุทรสาครหรืออะไร
อันนี้บางไทรฮะ
ไม่เรามาทางสมุทรสาครมาเนี่ย
สมุทรสาครทางนู้นเลยพี่
สั่งปลาร้าได้นะครับสั่งปลาร้าได้
น้ำลาครับพี่
<laughs> สมุทรสาครนู้นลงใต้
อ่ะอ่ะขอขอที่เดินหน่อยศิวกร
ช่องเจ็ด
อ่ะท่องช่องสามสิบหกก่อน
ช่องสามหมดก็ วัชรพลดวงครับ
เอฟซีครับ วัชรพล
ครับผม
วัชรพลคู่เอกนะเปิดถ้วยแทง
ตัวแดงเปิดตัวแดงเลยแล้วก
แล้วส่วนช่องเจ็ดสี
็ช่อง เจริญพรไอเจวรุภูเก็ต
เอ่อเจริญพรแล้วก็คู่เอก
คู่อีกก้องเกียรติกับไอ้นี่ครับ ก้องเกียรติกับยอดวิทยา
ของเกียรติ ชอบใคร
ผมว่าคู่นี้อยู่ที่
ยอดวิทยา
ยอดวิยอดวิทยาว่าจะยืนระยะได้หรือเปล่าแค่นั้นถ้ายืนระยะได้ผมชอบยอดวิทยาครับ น่าน่าเล่นนะผมบอกเดียวถ้าไม่หมดแรง
เออ ให้หมดแรง
ยิ่งยิ่งช่องช่องช่องเจ็ดมันมันไม่มีเสียงเชียร์ด้วยฮะ
ถ้าไม่หมดแรงน่าเล่นนะ
ใช่ไม่มีเสียงเชียร์
น่าเล่นนะไม่มีเสียงเชียร์ด้วย
คือคนต่อยสไตล์ต่อยมันได้เปรียบอะ ต่อยช่องเจ็ด
เจ้าอินทรีถอนหรือปะถอนหรือครับคู่ชกถอนครับ
คู่คู่ชกต่อนครับเลย
ก็เลยเลื่อนเป็นวันที่หนึ่งรายการใหญ่ครับ
เลย วันที่หนึ่งรายการใหญ่เลยครับ
ให้ไปแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้หน้าเฟซอีกครับผมตอนตีใกล้ไล่ TikTok ได้ปะครับ TikTok ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะ
TikTok ก็น่าจะไม่ได้พี่
TikTok แม่งก็บล็อกหมด
โดนหมดนะ
โดนหมดครับ
ครับบล็อกหมดครับ
ไอ้พวกกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย
จ่าพงทำ จ่าพง เป็นไรอ้วกแตกครับเมื่อวานเป็นไรครับเมื่อเช้าอ้วกแตก
<laughs> เจ้า
นี่เขาดีใจนะครับอาทิตย์หนึ่งเขาจะมาหาเมียเขาครั้งหนึ่งนี่เมียทำงานไหมวันนี้จ่า ทำป่ะ
ได้ครับ
เอาถามจริงเคยหอมแก้มเมียไหมเคยไหม
ไม่เอาไปเบาไป
อ่ะ
อะไรนะพูดถึง
อ่ะบง อันนี้ถามจริงเคยไหม มึงเคยหวานหวานจับมือเมียเดินห้างเดินอะไรไหมเคยไหม เคยหอมแก้มไหมแบบว่าหอมแก้มเมียหอมจุ๊บอย่างนี้เคยไหม ไม่เคยเลยเออถามจริง โอ้เป็นคนแบบว่าซาดิสนะครับเนี่ยถ้าจะเอาก็คงแก้ผ้าเลยคนอย่างนี้นะครับ คนซาดิสนะครับนะตาพุ่ง เอฟ ซี เจ้าอินซีครับเออ
ขอบคุณครับ
เออว่าหลายคน เอฟ ซี ทุกคนครับขอบคุณครับ เขาถามว่า
บางไปอีก
เมื่อเช้าทำไมอ้วกแตก มันถือขวางตัวมันถือขวางอะไรเออ จ่าพงอ้วนขึ้นมากครับอ้วนอ้วนอยู่ครับผมอ้วนอยู่ครับจ่า ครับ เติมพลังใบยังพวกนี้ไม่ไอกินไหมกินไหม
ไม่กินครับ
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินครับไม่ส่วนมากจะต้มนะครับไม่กินสดนะครับ <laughs> ส่วนมากไม่กินต้มนะ แต่พวกนี้น่าจะรู้หน้าที่นะพวกพวกนี้อยู่น่าจะรู้รู้หน้าที่บุหรี่
คือเวลาซ้อมเวลาอะไรนี่เราต้องรู้หน้าที่ครับนักนักมวยอ่ะ
ครับ บุหรี่บุหรี่ก็คงไม่ดูดนะครับไม่ดูดไม่อะไรครับพวกนี้
บุหรี่บุหรี่นี่ไม่ได้เลยนะนักนักมวยเนี่ยผมขอบอกไว้เลยเรื่องบุหรี่อ่ะมันจะทำนักมวยเราเราใช้ปอดนะครับ
เออ เออ เนี่ย บอดซ้อมดีๆเออ
นักมวยเราใช้ปอดแต่ว่าไปดูดบุหรี่อะไรนี่เรียบร้อยเลย
ไปไปสนามไหนครับไปไหนเนาะครับไปตีไก่ครับที่อยุธยาสนามในพง สนามไหนจ้ะ ปัตตานี
ไม่ได้มี
ปัตตานี
เอาเอาดีๆสนามไหน
สอจิรวัน
สอสอจิรวรรณอำเภออะไรนะ
อุทัย
อุทัยนะครับผมอุทัย ครับ คิงจะมาซ้อมอยู่ไหมครับคิงไหนวะ
กิงเลิกไปแล้วครับ
คิงเลิกไปแล้ว เลิกต่อสามสอง เลยครับยกสามยกอ๋อเดินทางปลอดภัยครับ เอฟ ซี จากบางปะกงขอบคุณครับ
เอ้ยเอ้ยนี่เรามันได้ตอนตอนยูทูบมา
โชคดีไปไหนครับโชคดีกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วโชคดีก็
ยูทูบเออ ไอ้
ไปไปมามานะเพราะว่าขาดเมียไม่ได้ครับโชคดี
ไม่น่าใต้ในคลิปเนี่ย
นะครับ โชคดีก็ขาดเมียไม่ได้
แต่ว่าใต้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 ในเฟซบุ๊กมันบ่อย
นะครับกลัวกลัวเมียเลิก
เอง
โชคดีก็ขาดเมียไม่ได้กลัวเมียเลิกแล้วก็ ยังไงแบบขาดขาดพ่อจ๋ากับแม่จ๋าไม่ได้อะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะก็เห็นเขาก็ทักทายกันธรรมดานะครับก็เห็นมาอย่างโชคดีมาเหรอ มันมาไหมมาขายข้าวเหรอ ฮะไอโชคดีมาขายข้าวเหรอ
ใคร เกเกกลับมาค่ายแล้วพี่
เอามาเหรอ
ครับ
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนมีต่างมีครอบครัวนะครับผมนะก็เจอกันทักทายกันธรรมดาทุกวันนี้นะครับนะ เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับคุณภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษอย่างนี้เลยอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรวะภาษาอังกฤษเนี่ยจึ๊ก
เออ
จึ๊กนี่
ที
ตัวทีนะ
อ่าใช่ตัวที
ขอบคุณครับ ทีเด็ด เนทิตหลองอาทีเด็ดช่องเจ็ดสีบอกอีกรอบหน่อยครับ
เจริญพรกับยอดวิทยาครับ
เจริญพรกับยอดวิทยานะครับช่องเจ็ดสีคู่รองกับคู่เอกนะครับผมส่วนช่องสามสิบหก
วัชรพล
เปิดถ้วยแทงวัชรพลนะครับ
บ้านโต้ง
อืม
อะไรนะ
ก็ฝากหน่อยนะครับออโต้จุดอาวันการเงินมั่นคงนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับไปถึงสนามไก่เดี๋ยวผมจะทักบอกอีกทีนึงนะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้สั้นไหมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ